สวัสดีครับท่านผู้ชม มีบางท่านขอให้ผมแนะนำกองทุนที่เกี่ยวกับ Clean Energy หรือพลังงานสะอาด ผมก็ได้ไปเปิดในแอปพลิเคชัน finnomena ซึ่งในแอปนี้มีกองทุนให้เลือกมากกว่าแอปอื่นๆที่เราเคยเล่นมา มากกว่า เค ไม Fund อีก แต่ระยะเวลาในการดำเนินการอาจจะมากกว่ากันนิดนึง แต่ท่านก็จะได้กองทุนที่ถูกใจท่าน ตรงตามความประสงค์ของท่าน ที่ท่านเห็นอยู่หน้านี้ก็เป็นกองทุนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับ Clean Energy ที่มีรวบรวมอยู่ ซึ่งท่านสามารถซื้อกองทุนเหล่านี้ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันอื่นๆด้วย เช่น เค ไม Funds ที่ผมกล่าวมา หรือแอปอื่นๆ ผ่านโบรกเกอร์ธนาคาร หรือโบรกเกอร์บริษัทที่รับเอ่อเปิดกองทุนรวมก็ได้ ซึ่งมีหลายหลายที่นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างสักอันหนึ่งอ่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์ เอส ซี บี Energy อ่าก็น่าจะซื้อผ่านหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ได้ด้วยนะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่าง เขาก็มีรายละเอียดบอกว่าผลตอบแทนระยะ สาม เอ็ม สาม เดือน หก เอ็ม หก เดือน หนึ่ง วาย หนึ่ง ปีอ่า one year เป็นไงบ้าง ค่าธรรมเนียมซื้อขายเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมซื้อไม่เสีย ค่าธรรมเนียมขายเท่าไหร่อ่าค่าจัดการไม่มีเนี่ยก็จะมีรายละเอียดแต่ละอัน มีบอกด้วยเป็นอุตสาหกรรมกลุ่มพลังงานอะไรต่างๆนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่มี ลงทุนครั้งแรก ครั้งแรกเริ่มต้นหนึ่งบาทอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อมูล ผลตอบแทนเนี่ย นี่เป็นตัวอย่างที่ผมยกให้ดูมาตัวหนึ่ง one year return ติดลบ นี่ถือว่าดีแล้วเหรอ <laughs> ดีที่สุด อ๋อ ช่วงนี้กองทุนหลายกองทุนติดลบนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักอันหนึ่ง K Energy อ่า นี่เขาสามารถ ขึ้นต้นด้วยตัว K น่าจะเป็นกองทุนรวมกสิกร ก็สามารถที่จะซื้อผ่านแอปพลิเคชัน K My Funds ได้ด้วย แต่ที่ผมเปิดนี้เป็นแอปพลิเคชัน finnomena อันนี้ก็ น่ะรอบสามเดือนบวก รอบหกเดือน รอบหกเดือนลบ พูดไม่ชัดอีกแล้ว ทำกี่คลิปคลิปก็พูดไม่ชัดแม่ ลงทุนครั้งแรกห้าร้อยบาทเมื่อกี้กองทุนเมื่อกี้ลงทุนครั้งแรก หนึ่งบาทใช่ไหมหายไหมอันนี้ก็ต่างกันแล้ว ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของท่าน ส่วนนั้นอื่นนะผมแนะนำให้ท่านไป สมัคร ใช้ Gmail นี่แหละสมัครกับ แอปพลิเคชัน Finnomena F I N N O N A F I N N O M I N A เออ เราลองดูอีกสักอันหนึ่ง เอาแรกแล้วกัน เอส ซี บี Clean วงเล็บ E อ่า หนึ่งเดือน เข้ามาเช่นหนึ่งเดือน หนึ่ง D หนึ่ง day อ่าวันนี้บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดกราฟ หกเดือนกราฟลง แนวโน้มลงเนี่ย มันเป็นทางเลือกบางกองทุนมันก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย เป็นเรื่องของพลังงานสะอาด ก็ภาษาไทยน่าจะชื่อกองทุนพลังงานสะอาด อ่ะอีกสักตัวหนึ่ง กองทุนเปิดทิสโก้ ที เอ็น อี ที เอ็น อี ดับเบิลยู อี เอ็น จี วาย อ่านว่าอะไร อันนี้ ทิสโก้นี่ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยปันผลดีมาก ครั้งหนึ่งเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าถ้าเป็นกองทุน อันนี้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ การถือระยะยาวซะมากกว่า เพราะว่าดูแล้ว มูลค่าลดลง ท่านก็เลือกเอา เพราะอะไรก็ไม่แน่นอนเหมือน เค ยู เอส เอ ขีด เอ วงเล็บ D Dog ที่แต่ก่อนผมแนะนำว่าจ่ายปันผลปีละสี่รอบ ตอนนี้ก็ อาจจะไม่ถึงสี่รอบแล้ว เพราะว่า กองทุนผลประกอบการอาจจะไม่ได้ ดังที่หวัง ก็เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น นี่ก็เป็นตัวอย่าง ผมก็แนะนำแค่สี่ตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ดูตอนแรกนะ เป็นหน้านี้ หน้าโฮม หน้าโฮม หน้าพอร์ต ตอนนี้ผมมีอยู่สองพอร์ต แต่ แต่ว่าผมเอาใส่เงินไปพอร์ตหนึ่ง ตอนนี้เหลืออยู่พันเดียว เพราะถอนมาใช้หมด ถ้าท่านเข้ามาแอปพลิเคชัน Finnomena เห็นไหมข้างบน F I N N O M E N A เออ เมื่อกี้สะกดผิดแน่เลย F I N N O M E N A นะ แล้วท่านมาคลิกที่เมนูข้างล่างที่เขียน F U N D Fund ท่านก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหม แล้วท่านต้องการเลือกกองทุนไหนท่านก็กด แล้วท่านก็ค้นหากองทุน สะอาดก็ Clean Energy C L E A N E N E R G Y อ่า ท่านก็จะเจอแล้วท่านก็กดเรียบร้อย อันนี้มันเป็นทั้งหมด ต้องต้องท่านต้องไปเลือกที่กองทุน อ่า ถ้าท่านเปลี่ยนเป็นหุ้น มันก็จะมีหุ้นที่เกี่ยวกับ Clean Energy ด้วย แต่บางอัน มันจะเป็น หุ้นที่อยู่ในต่างประเทศเห็นไหม ก็มีของประเทศไทยก็จะมี เอ ซี อี ขีด อาร์ Absolute Clean Energy นะ อันนี้ก็มีหุ้นก็มีเห็นไหม แถมให้ นี่ โห แต่ผลตอบแทนปีหนึ่งก็ลบยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ไหว <laughs> เนี่ยก็เป็นหุ้น มีมีความรู้ให้ด้วย จัดกลุ่มกองทุน Clean Energy กองทุน Climate Change ก็อยู่ใน ในพวกเดียวกัน เขาจัดให้อยู่กลุ่มใกล้ๆกัน เนี่ย เนี่ยเป็นตัวอย่าง ก็หวังว่าคงถูกใจท่านที่ขอมา นี่เป็นหุ้น เราแคปไว้ทำหน้าจอหน้าหน้าปกคลิป ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ สวัสดี